เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับโคมนี่เจี๊ยบเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นห้าพันครับผม
สองหมื่นห้าก็มีบาท <laughs> ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกตัวดีเติบเลยนะครับลูกสาวเปิดราคาได้เจี๊ยบ
สองหมื่นเก้าพันครับผม
สองหมื่นเก้าพันครับเป็นแม่สาวเขาไปจักปีเข้าไปครับ
ได้ปีแปดเดือนครับ
ปีแปดเดือนครับไอเจี๊ยบเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเจ็ดพันครับผม
อ่ะนี่ครับลูกสาวเจ้ามาทดอครับพี่น้องโอ้คือแยกเขาเจ้ามาไหนเนาะ
ครับผมแต่กี้แยกบ่ได้อีหลีคุมื้อนี้เกษตรกรจับต้องได้ครับคุมื้อ
แยกได้แล้ว ครับเอาพี่น้องเอ๋ยเกิด หนึ่งพฤศจิกาหกห้าครับมีใบมีหลอดครับ พี่น้องเอ๋ยลูกสาวมาทดอกามาบาดนี่ ท้องจักเดือนครับไปครับ
ท้องเจ็ดเดือนกว่าๆแล้วครับ
เจ็ดเดือนกว่าๆเปิดราคาเท่าไหร่
เปิดราคาสองหมื่นแปดพันครับ
สองหมื่นแปดนะครับ นี่ครับสองหมื่นเก้าน่าสนใจอยู่ครับโทรมาต่อเอาสูงร้อยสามสิบบวกลบ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับ มือนี่นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับ มาอยู่กับไอเจี๊ยบกับบรรยากาศร้อนๆเลยนะครับสวัสดีครับไอเจี๊ยบครับ
สวัสดีครับ
นะครับมือนี้มาเปิดราคางัวให้ไอเพิ่นครับพี่น้องมีอยู่หกชุดเลยนะไอเนาะ
ครับผม
แม่สาวสามโตครับแม่ลูกโคมหนึ่งแม่ทองโคมหนึ่งไอตัวหนึ่ง นะครับกะ ตัวนั้นง่วยยังก่อน
หัวโคมครับ
แม่ลูกแม่โคกัน
หัวโคมครับโคมสองโคมครับผม
โอ้โคมสองโคมเลย ไปแบบเร็วๆครับพี่น้องสามสาว ทองหนึ่งกับสองโคมครับเป็นหกชุดมือนี่ครับราคา สองสามหมื่นนี่แหละ
ครับผม
ราคาเบาๆคือเก่านะครับ
ครับผม
อยู่ขอกง่วยเจี๊ยบครับอยู่บ้านหน้าหว่าครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับส่งฟรีให้ร้อยกิโลถูกโตเด้อพี่น้องไปแบบเร็วๆครับมือนี่หกชุดนะครับบรรยากาศร้อนๆเริ่มจากแม่สาวตัวหูก่อนนะครับ ตัวแรกครับเป็นแม่สาวเขาไปจักปีครับไปครับ
ไม่ปีแปดเดือนครับ
ปีแปดเดือนครับไอเจี๊ยบเปิดราคาเลยครับ
สามหมื่นเจ็ดพันครับผม
สามหมื่นเจ็ดตัวแรกครับพี่น้องครับหนังหนาอ่างลึกดีนะครับท้ายสูงได้ครับไปครับ
ได้สูงร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกลบครับจากล่มมาทางไหนได้เอ้ยเตาไหม้ไปแล้ว
ครับ
<laughs> ร้อยสามสิบห้าบวกลบครับสามหมื่นเจ็ดเอาไปแบบเร็วๆครับ จมูกดำคีบหูดำครับหูวันเตา กีบเล็บข้อเท้าปกตินะครับขาโทขาถอนประกันให้สิบห้าหมื่นเนาะเนาะ
สิบห้ามือครับผม
ทุกโตเลยเนาะ
ครับผมส่งฟรีร้อยโล
ร้อยโลทุกโต
ครับ
ลำโตเงานังนาดีพี่น้อง
ครับ เขาเฮ็ด
เพศสีดำนะครับ
เอาไปเฮ็ดเป็นแม่บล็อกได้เลยครับ
เข้าทาพี่น้อง
ครับผม
ว่าเป็นง่วนของแก้วอยู่คอกผม ผมซื้อมาสามหาตะปีไก่นะ
ครับผม
<laughs> อ่ะโตซ้ำนี่ละนะครับจมูกไอ้บ่แมนหางดำนมสีเต่านะครับฟังนี่เอาบ่มีหมองด่างหมองแต้มหรอกครับ หูมันเต่า แม่สาวตัวแรกครับสูงร้อยสามหาหน่อยเนาะ
ครับผม
เอากีบเล็บขอเท่าครับพี่น้องครับเป็นบรามันลูกผสมครับ ตัวแรกสามหมื่นเจ็ดส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโล
หนึ่งร้อยกิโลครับผม
ต่อรองได้
ครับต่อรองในเบิดมือคือเก่าครับ
อ่ะดันหนามาลงมานี่มา นั่งหน้าดีตลอดพี่
ครับหนังหนาครับ
อ่ะตัวแรก
เป็นตัวยาวดี
สามหมื่นเจ็ด นะครับปะตัวที่สองครับพี่
ครับผม
ตัวที่สองครับเป็นลูกสาวของมาสดอ นะครับผู้ได้หางว่างามครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวที่สองครับเป็นลูกสาวของมาทาดอครับวัยห้าเดือนนะครับ ไอเจี๊ยบเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นห้าพันครับผม
สามหมื่นห้าพันครับพี่น้อง เป็นลูกสาวของเจ้ามาทาดอนะครับเพิ่งสนเข้าไว้
ครับผมเพิ่งสวนเข้าใหม่ๆครับ
<laughs> อ่ะนี่ครับลูกสาวเจ้ามาทาดอครับพี่น้องโอ้คือแยกเขาเจ้ามาไหนเนาะ
ครับผมแต่กี้แยกบ่ได้อีหลีคุมื้อนี้เกษตรกรจับต้องได้ครับคุมื้อนี้
แยกได้แล้ว ครับเอาพี่น้องเอ๋ยเกิด
ครับผม
หนึ่งพฤศจิกาหกห้าครับมีใบมีหลอดครับ พี่น้องเอ๋ยลูกสาวมาทาดอกมาบัดนี่ เขาเจ้าคือแยกให้เนาะนะครับเพศดำพ่วงหางดำครับ เพิ่นพ่อนี่เป็นเชือกเด้อเพิ่งสนเข้า
ครับให้เป็นเชือกครับ
นี่ครับคลิปหูดำพี่น้องเป็นแม่สาว อ่ะเดี๋ยวก็นิ่งขวัญจับอยู่หมองนั่งทับครับ อ้วนดีแข้งขาใหญ่ สูงเท่าไหร่
สูงร้อยสามสิบสองครับ
ร้อยสามสิบสองบวกลบ ว่าห้าเดือนบ่นี่
ครับว่าห้าเดือนครับ
ก็โตใหญ่แล้วนะ
ครับถ้าหนึ่งปีนี่
โอ้ยร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบพุ่นไร
บ่ต้องห่วงครับร้อยสี่สิบได้สบายเลย
อ่ะกีบเล็บขอเท่าปกติครับเพศดำพ่วงหางดำ
ครับผม
นะครับงัวกะ
งัวก็แยกแม่ใหม่ๆครับก็
เออเพิ่งแยกแม่ใหม่เข้าใจครับ
ตื่นจักหน่อยครับ
บ่เป็นหยังพี่น้องนี่ นะครับเพิ่นย่าน เพิ่งแยกแม่ใหม่ใหม่ นะครับโค่นหางใหญ่ครับลูกสาวเจ้ามาทาดอ นะครับ เขาท่าแล้วพี่น้อง สามหมื่นห้าพัน
ครับผม
ต่อรองได้นี่ครับไม่ไกลแล้วเห็นบ่งัวบ่มีหยังได้พี่น้องงัวแยกแม่ใหม่
ครับผมแล้วก็สวนเข้าเพิ่นใหม่พร้อม
วัด แมนครับสนเข้าใหม่นี่มายืนในไก่พี่จ้านะเห็นบ่ควันจับจุหมองนางทับเนื้อหนังดีขีบหูดำเป็นเครื่องบดครับ
ครับ
ห้าเดือนตัวบักใหญ่พี่น้อง
ครับ
เอามีใบมีหลอดครับเป็น อ่าชุดที่สองครับ แข้งขาเป็นใหญ่เด้อตัวนี้เป็นเครื่องดำนะครับแม่สาว ห้องไว้สามหมื่นหาหน่อยเนาะ
ครับผมต่อรองได้เบิดมื้อคือเก่าครับไกลๆ
ต่อรองได้เบิดมือเด้อพี่น้อง
ครับผมเอาเขาไปเฮ็ดแม่บอกในการเลยครับ
อืมพี่น้อง งัวอนาคตครับ
หัวอนาคตครับ
งัวอนาคตหนังหนาแห้งงัวตัวนี้ ขาบักใหญ่พี่น้องผูดเบิ่งขาเพิ่น เครื่องดำพร้อมอ่ะไปต่อไปครับไป แม่สาว ตัวที่สาม นะครับตัวนี้ไว้จากปีเข้าไปครับ
ไว้ปีสี่เดือนครับ
อ่าแม่สาวตัวที่สามครับไว้ปีสี่เดือนเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดราคาสองหมื่นเก้าพันครับผม
สองหมื่นเก้าก็มาบัดนี้เอาสองหมื่นเก้าสูงเลยครับไอ้
สูงร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบบวกลบ
ครับผม
ปีสี่เดือนบ่
ครับปีสี่เดือน
สองหมื่นเก้าครับพี่น้องครับสองหมื่นเก้าพันคลิปหูดำจมูกสีดำส้นเข้าแล้วครับ กีบเล็บข้อเท้าปกติ ค่าทุกค่าทอนประกันให้ส่งฟรีร้อยโลครับพี่น้อง เอา หนังหนาดีนะครับขวัญจับจุหมองนางทับ สูงร้อยเท่าก็
ร้อยสามสิบบวกครับ
ร้อยสามสิบนะครับ เพศดำพ่วงหางดำ สองหมื่นเก้างัวรักสองครับงัวสาวเด้อพี่น้อง
หัวสาวหัวอนาคตครับ
งัวอนาคต
สีก็งามครับ
เปิดจะให้ลูกให้เต่าไปอีกหลายสีแดงงามครับอ่ะกีบเล็บ
สีแดง ครับบ่มีหม่องแป้ว
ต่อรองในเบิดมือ
ต่อรองในเบิดมือครับใกล้ไกลส่งให้เก่าครับ
<laughs> ขอให้โทรมาครับพี่น้องโทรมาโหลด
ครับผม
ห้องไปสองหมื่นเก้าก็ต่อเอานะครับ โลดให้กันได้ส่งให้กันได้ นะอีหละนะบ่ได้เฮ็ดหยังดอก ถ้าคนไปเลี้ยง ผู้ใดมาดมกลิ่นระบาดนี้ว่าหน่อย อย่าเข้ากล้องมาลูกเอาสองหมื่น เก้าพันครับต่อรองได้แม่สาวหนึ่งปีสี่เดือนครับ นี่ครับนมกับซีเต่าเนาะพี่เนาะ
ครับผม
หยิบเล็บข้อเท้าปกติครับอ่าเป็นชุดที่สาม อันนี้ก็อยากเข้ากล้องน้ำอย่าเพิ่งลูกยังมันหอดคิว เอาเครื่องบดนะครับเครื่องบด นี่ยืนนิ่งแล้ว นี่ครับสองหมื่นเก้าน่าสนใจอยู่ครับโทรมาต่อเอาสูงร้อยสามสิบบวกลบ อันนี้เป็นโคมใดเนี่ย
ครับเป็น <laughs> โคมสุดท้ายครับ
อ่ะ ต่อไป จะเพิ่งเข้ากล้องนะครับ ต่อไปชุดที่สี่ โตที่สี่ครับท้องจักเดือนครับไปครับ
ท้องเจ็ดเดือนกว่าๆแล้วครับ
เจ็ดเดือนกว่าๆเปิดราคาเท่าไหร่
เปิดราคาสองหมื่นแปดพันครับ
สองหมื่นแปดนะครับงวดไทยกลางสูงอะไรครับไปครับ
สูงร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบ ท้องเจ็ดเดือนกว่า
ครับผม
สองหมื่นแปดนะครับต่อรองได้ นะครับลูกได้แค่ท้องครับไป
ลูกที่สามในท้องครับ
ลูกสามนะครับ เป็นสมยังมาเนาะ
อ่าสมบามันแดงเท่านี้
บามันแดงนะครับ
สมโตเด้อครับเด้อ
สีม่วงหมักตาลสีดำแดง
ครับ ครับผม
ลูกสามไม่ทองครับสองหมื่นแปดคิดหูดำครับจมูกสีดำเชือกเขาน้อยนึงครับ เอา ขวัญจับจุหมองนันทับทองใหญ่แต่ตัวนี้
ครับท้องใหญ่นะครับย่านออกใส่รถบ่ได้
อ้วนต้นแล้ว <laughs> เจ็ดเดือนเพศดำนะครับ
ครับผม
พ่วงหางดำนมสีเต้าเจ็ดเดือนบ่
ครับผม
เพิ่นว่าแยกลูกบ่บ่
บ่ครับประมาณเจ็ดเดือนครับ
ผมว่าพี่ออกแล้ว <laughs> นี่พี่น้องนมบวมแล้วโอ้ยอีกสองอาทิตย์เอาไปกินน้องไอ้เอา
เออ ครับ เจ้าของเพิ่นว่าเจ็ดเดือนครับแต่ว่าผมว่ามันบ่แม่นหรอกครับมันไกลกว่าหั้นอยู่ดอกครับ
เจ้าของว่าเจ็ดเดือน ผมว่าเพิ่นจำผิดได้ หลายกว่านั้น
ว่าลูกเพิ่นดิ้นแรงครับดิ้นแรง
นุ่มไข่พี่น้อง
ครับนมเริ่มไข่แล้วอย่างน้อยๆก็ต้องแปดแล้วครับ
ให้ผมท่ายรถเอาวะ ให้ผมท่ายแล้วว่าแปดเดือนไปนะมันนุ่มเก้าเดือนแล้วนั่นอีกสองอาทิตย์พี่น้องได้กินแทงว่าตัวนี้
ครับ ออกมื้ออื่นนี่บ่จักโอ๊ย
นุ่มบวมนะ
<laughs>
<laughs> เอาไปกินน้องแบ่งกับผมได้เด้อ
ครับย้านอย่าออกใส่รถ <laughs>
<laughs> หยิบเร็วกว่าเท่าปกติครับสองหมื่นแปดสูงร้อยสามสิบบวกลบ ควันจับจุหมองนังทับลูกที่สามในท้องครับ เอา เพศดำพ่วงหางดำนะครับพ่วงหางดกดี นุ่มบวมแล้วพี่น้องผมให้ผมท่ายเก้าเดือนนะครับ
ครับ ครับผม
อีกสองอาทิตย์คลอดนี่ นี่ละแปดเดือนไปไป
ครับผม
เนาะเอาไปกินน่อง
ครับผมแม่นอยู่แล้วครับ
นะครับประกันทองได้เนาะ
ครับรับประกันครับโอ้ยบ่บ่รับประกันแต่ตัวผู้ตัวแม่ครับ
อ่าราคาเบาๆเอาพี่น้องเอาไปต่อไป ชุดที่หาครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่ลูกลูกโตแม่ครับลูกโตดีเติบเลยนะครับลูกสาวเปิดราคาได้เจี๊ยบ
สองหมื่นเก้าพันครับผม
สองหมื่นเก้าพันครับพี่น้องงัวสองโต ลูกเพิ่นเป็นบรามันลูกผสมนะครับพี่น้องงามๆเลยเกี่ยงมือแห้งแม่สูงเลยครับไปครับ
ครับผม แม่สูงร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยยี่สิบห้าบวกลบนะครับเป็นงัวไทยกลางเฮานี่แหละลูกได้ครับไอ้
ครับลูกที่สองยืนอยู่นี่ครับ
ลูกสองยืนแม่ผสมละบ่
แม่เพิ่นยังบ่ทันได้ผสมครับแต่มันเป็นสัตว์แล้วล่ะครับ
ยังผสมลูก อ๋อครับเอา นี่ครับ สองหมื่นเก้านะครับนี่ลูกสาวเพิ่นไว้จักเดือนครับไอ้
ครับผม ไว้สามเดือนกว่าๆครับ
นะครับสามเดือนกว่าๆเด้อพี่น้องว่าได้สนเข้าครับเพจดำพ่วงหางดำนะครับโค่นหางใหญ่ โอ้ลูกงามแห้ง
ครับผม
ยังกินนมแม่อยู่เนาะ
ครับยังกินอยู่ครับ
อู้อ้วนตับเลยพี่น้องเอ้ย อู้เขาทาเขาทาสองหมื่นเก้าครับลูกเพิ่นกับหมื่นปลายแล้วพี่น้อง
ครับผม
ลูกเพิ่นผมว่าลูกเพิ่นแพงกว่าแม่
แพงกว่าแม่เพราะว่าเพิ่นสีงามครับ
<laughs> อนาคตเด้พี่น้อง
อนาคตครับผม
นี่ลูกแพงกว่าแม่อยู่แล้วนะครับที่หูดำจมูกดำ ไปเขาโฮมมาบ่อีลา
<laughs> ฮ้อน
หยิบเล็บคอเท่าปกตินะครับพี่น้องครับเอาซื้อลูกแถมแม่สองหมื่นเก้า ควันจับจุ่มหวังนางทับนางนาดีครับ แม่เพิ่นสูงหน่อยเศร้าหาปะ
ครับผม
ว่าลูกลูกได้ไหม
ลูกที่สองยืนครับ
ลูกสองยืนครับเอาเบิ่งจมูกเพิ่นบ่สีกบ่แวงครับหูสั่นๆงัวไทยกลาง ควันจับจุ่มหวังนางทับนะครับ ถึกตัวละหมื่นกว่าบาท ลูกเพิ่นแพงกว่าแม่อยู่แล้วนี่ เพศแดงนะครับพ่วงหางดำ นุ่มสีเต่ามีติงฟังขวาติงหนึ่ง ขาทกขาทอนประกันให้สิบห้าหมื่นเลยเนาะ
สิบห้ามื้อครับผม
ส่งปีกะร้อยกิโลลูกเพิ่นงามครับพี่น้อง สองหมื่นเก้า นี่ครับซื้อน้ำลูกเพิ่นตั้งแต่ลูกเพิ่นกระใหญ่
แม่เพิ่นก็สมได้ก็ท้อง
เรื่องน้อยแม่มันกระสมครับ
ครับอนาคต
แม่เพิ่นทองอะไรทุนขึ้นเนี่ยละสองหมื่นกว่าบาทเนี่ย เอาอ่างลึกดีอยู่งัวไทยกลางเขานี่แหละควันจับอยู่หมองนางทับนะครับ หูสั่นๆกีบเล็บขอเท่าปกตินุ่มสีเต่าไม่ติงฟังขวาเด้อพี่น้อง กะเนื้อหนังดีตัวละพนดีอยู่เด้ออ่างดีอยู่
ครับผม
อ่ะย่างมาหาลูก ยังกินนมแม่ได้เนาะ
ครับผมยังกินนมกันอยู่
สิเขาห่ม สองหมื่นเก้าครับ ส่งปีลอยโลได้เนาะ
ครับผม
โอ้ลูกดีแห้งครับพี่น้องครับปูน ลูกงามแห้ง อ่ะต่อไปครับ ชุดที่หกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับโคมนี่เจี๊ยบเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นห้าพันครับผม
สองหมื่นห้าก็มีบาท
ครับ
<laughs> ลูกตัวแม่มันบ่
ลูกตัวแม่ครับผม
นี่ครับพี่น้องครับสองหมื่นห้าแม่สูงได้ครับไป
แม่สูงร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยเศร้าเจ็ด
ครับผม
งัวลูกใด
ว่าลูกที่สองยืนนี่ครับ
ลูกสองจืนอ่าสองหมื่นห้าครับพี่น้องงัวสองตัว โอ้เขาทาละ เหมาะสำหรับเอาไปเป็นงัวโครงการนี่แบบแห้งๆเลย
ครับผม
ราคาสองหมื่นกว่าบาทเนาะได้งัวสองตัว
ครับผมหนึ่งว่าสองตัว
ลูกนี่ครับที่เพิ่นดมก้นพี่จ้าแล้วพุ่งหูพี่น้อง มีโอกาสหัวรุนพร้อมนะครับ เพราะว่าเขาคนบ่ขึ้นอยู่นี่แปดเล็ดแปดจ้ะ
ครับ
นี่ครับหูทั้งแม่หูทั้งลูกเด้อพี่น้องงัวโคมนี่เพิ่นย่างไปเล่นกับผม <laughs> สูงร้อย ยี่สิบเก้าเนาะ
ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับเพศแดงพ่วงหางดำ ลูกเพิ่นเครื่องดำนะครับลูกเพิ่นเพศดำพ่วงหางดำ เป็นงัวไทยเฮานี่แหละครับ สองหมื่นห้าโอ้ยราคานี่ แม่ผสมละบ่
แม่ยังพันผสมครับ
ยังลูกยังลูกยังหน่อยเนาะสองเดือน
ครับลูกยังหน่อยอยู่แต่ว่าเป็นเป็นสัตว์แล้วครับเอาไปผสมได้เลย
กีบเล็บกว่า อ๋อครับเอา กีบเล็บกว่าเท่าปกตินมสีเต่าเนาะเนาะ
ครับผม
ขาทกกระทอนกับประกันให้ทุกตัวแล้วครับพี่น้องครับส่งปีกับร้อยโล หูเด้อพี่น้องโคมนี่หู อ่ะพี่จ้าที่เขาไปจับให้เบิ่งลูกมัน เพิ่นมาเล่นกับผมอยู่เด้ ย่างมาอยู่นี่เห็นบ่แม่เพิ่นกะ นี่ครับ จมูกบ่สีบ่แวงนะครับหูทั้งแม่หูทั้งลูกอีหล่ะ หัวสองตัวผู้ใดจะเป็นเจ้าของตัวเฮ้ยอีหล่ะเฮ้ย งัวกระถาเจ้าของก็ได้บางเทื่อไอ้
ครับผมแม่นครับครับผม
เนาะแม่นบ่ งัวกระถาเจ้าของก็ได้นี่ อ่ะนะครับปลายเขาก็แต่งให้แล้วสั่นๆดีละ หัวลุ้นพร้อมว่าเนี่ยแปดแปดจ้ะ สองหมื่นห้าครับต่อรองได้ครับพี่น้องครับมือนี้แบ่งปันยีหลีงัวสองตัวลูกตัวแม่พร้อมนะครับ มือนี้มีฝากพี่น้องหกชุดนะครับเอาแบบจู้ใจเลยห่อนๆจังสิ
ครับผม
ทายโตล่มห่อน
ครับผม
<laughs> อ่ะเฟซบุ๊กไอเจี๊ยบกะยังไง
ฤทธิชัยวงศาสตร์ครับ
นั่นสิขึ้นแล้วได้นะ
ขึ้นขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วเหลือสมได้เลยครับสมได้เลย
<laughs> เอา เอาไปสมได้เลยพี่น้องโอ้ยมาโชคดีแท้
ครับผม
อ่าเฟซบุ๊กได้ไปจ้าขึ้นให้ครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยนะครับอยู่หลังอำเภอเด้อพี่น้องอยู่บ้านนาหว้าตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับถ้าข้อมูลตัวใดบ่เพิ่มเติมบ่ครบถ้วนโทรถามไอ้เจี๊ยบไปเลยนะครับ
ครับผม
ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับเพราะว่ามันห่อนแล้วก็หลายตัวนะครับพี่จ่าอาจจะไปแบบเร็วๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับไอ้เจี๊ยบครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ